6 โมงเช้าอยู่เบิร์นสวิตเซอร์แลนด์ บรูโน่ไปทำงาน เห็นบ่หิมะ หิมะกำลังจะตก โอ้ไม่หนาวเท่าไหร่0 องศาไม่ลบ อันนี้ฝรั่งไม่กลัวนะ หิมะตกขี่จักรยานได้ เห็นไหมอันนี้ด้วย เก่งมาก อันนี้รถตรัมพี่น้อง รถตรัมอันนี้บรูโน่ก็ถ้าขี้เกียจเดินบรูโน่ก็ขึ้นรถตรัมอันนี้ไปทำงานไปอยู่ในเมืองทีนี้คนที่ทำงานรัฐบาลก็มาเก็บหิมะแล้วเห็นไหม ให้คนเดิน โอ้ยหลายคนที่ขี่จักรยานไม่กลัวลื่นจริงๆ ถึงแล้วอยู่ในเมือง ไม่มีใครอยู่เป็นแต่เช้าเนาะ ตลาดคริสต์มาส ถ้าไม่มีใครอยู่ก็สวย <laughs> ถ้ามีคนเยอะบรูโน่ก็ไม่ชอบ สวยเนาะ ออกตลาดคริสต์มาสก็เป็น ถนนใหญ่ มันยังไม่มีใครอยู่ เป็นแต่เช้า อันนี้เป็นสวิตเซอร์แลนด์ด้วยพี่น้อง อันนี้เป็น ที่คนเดินเห็นไหมมันลาน ทุกเช้ามีคนมาลาน เห็นปะ ลานเปียก Only Switzerland ตรงนี้ก็สะอาดแล้วเห็นไหม คนเวลาเรานอนมีคนทำงานเนาะที่มาเก็บทุกอย่างเห็นไหม ไม่มีอะไรอยู่ ไม่มีบุหรี่ไม่มีขวด สะอาดมาก ไม่มีใครอยู่ ปะไปดื่มกาแฟ คนที่ทำงานรัฐบาล ผู้ชายอยู่ใน เสื้อสีส้มก็มา ล้างหิมะให้คนเดินเห็นไหม มันทำ ออกหิมะที่คนเดินเนาะไม่ให้ลื่น เห็นไหมทีนี้ก็ล้างทุกอย่างแล้ว ตรงนี้มันมีเกลือ เกลือกับหิมะไม่เข้ากัน <laughs> ไม่อร่อยไม่เกลือก็ทำ น้ำแข็งละลาย รู้ไหม ไม่ใช่ชูรสเกลือ มันตกหิมะประมาณนี้ 6-7 เซนติเมตร เห็นปะจ้า สวยสวยเนาะ เหมือนน้ำตาล ถ้าไม่หนาวมากหิมะก็ละลายเร็วๆมันก็ ไม่สนุกไม่ชอบเปียกมากทุกอย่างก็เปียก คิดถึงเมืองไทยเด้อ ถ้าเห็นอันนี้ก็ ทุกคนก็บอกสวยเนาะ ใช่ไหมเมืองเบิร์น เห็นไหม ทุกที่ก็มีคนทำงาน คนทำงานรัฐบาลตื่นแต่เช้า อุ้ย ลื่น ตื่นแต่เช้าอีหลี เก็บหิมะ ทำทุกอย่างสะอาด เห็นไหมครับพี่น้อง ที่นี่ด้วย สองคนอันนี้ ชุดสีส้ม สีส้ม กำลังจะทำหิมะออกให้คนเดิน ไม่ให้ลื่น เห็นไหม โชคดีนะ เรามีคนทำงานอันนี้ ตื่นแต่เช้า หนาวมาก เวลาฝนตกหนาวก็ทำงานทุกวันแต่เช้า ใกล้จะถึงที่ทำงาน บรูโน่ก็เดินประมาณ 45 นาทีแล้ว ไม่เหนื่อย สุขภาพแข็งแรง เห็นปะ ตามมาอีกแล้ว น่าอ้วนไหม ป๊าด คนก็เก่งจริงๆ ขี่จักรยานเวลาหิมะตก ไม่กลัวมาก เก่ง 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 ว้า ที่นี่ยังไม่มีใครเก็บหิมะ เห็นว่ามีเยอะอยู่ อีก 200 เมตร บรูโน่ก็ถึงอยู่ทำงานแล้ว เห็นปะ อยู่ที่นี่ บ้านอันนี้ ขี้เกียจนิดหน่อย ไม่เป็นไร โชคดีเด้อพี่น้อง ไม่หยุดเนาะ Have a nice weekend. เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย.